สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องผมนะครับ ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์นันพงศ์นะครับ วันนี้ก็ จะพามา เปลี่ยนน้ำมันคานหน้านะครับรุ่น L47 นะครับ นี่ ดู คุณโคโลครับ โอเคบ่ได้ล่างครับ กำลังจะ ไปยาการมา ก็เลยจะมาทำคลิปให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยว่าวิธีการเปลี่ยนจะได้ พอดีคลิปนี้นะครับ มี พี่คนหนึ่งนะครับเขาขอมาว่าให้ เปลี่ยนน้ำมันคานหน้าให้ดูเจม โอเควันนี้ก็ได้มาทำให้ดูแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะ มาทำการลงมือ ถอดเลยนะครับไม่ใช่ถอดนะ ลงมือ จัดการเลยนั่นละ โอเคครับ อันดับแรกครับใจ บล็อกเนาะก็แก๊กหรือว่า ประแจก็ได้ แจ ปักไต แหวนข้าง โอเคเนาะ เบอร์14นะ ขายเลย ขายนี่ครับ ไปบล็อกดีกว่า บล็อกเบอร์14ขายนี่ครับ ขายหอน้ำมันกันว่ามันมีไหนก็ พอมันแห้งก็ ถ้ามันไหลแสดงว่ามันแห้ง นี่นะครับเดี๋ยวอธิบายนี่กันก่อน โอเค ตัวนี้อันนี้ผมเจาะเป็นรูระบายเนาะรูระบายอยู่นี่ ที่เติมมานะ พอดีคุณแกเนาะ โอ้ตกสนิทละ นี่ครับรูระบายมัน เป็นฝาเติมนี่นะไม่ใช่รูระบายเพราะว่าผมเจาะ เนี่ยเป็นรูระบายเนาะ นี่ ฝาเติม รถกะคุณไปคุณเงาเนี่ย อันนี้ผมก็ได้ อันนี้เป็น รูเช็คน้ำมันนะครับเวลาเราเติมไปว่า น้ำมันมาอยู่ประมาณนี้ เติมเลยมาหน่อย ถ้าสมมุติ จะบดเตนี่ดูนะ สังเกตเวลาเติมนะครับ มันจะเห็นเพลาเนาะเพลายาวอยู่ในหั้น คือเติมท่วมหลังเพลา นี่จะดีที่สุด เพราะว่านี่มันจะ น่าจะอยู่กึ่งกลางประมาณเพลาอ่ะ เขาก็เติมมันความหลังเพลาไปหน่อย เพื่อมันจะจึมออกตังซินด้วยหมูเนาะถ้ารถไถซินด้วยหมูหัวหรือว่าอย่างนี้นะ เห็นน็อตตัวนี้ครับนี่ อันนี้เป็นตัวไทยมันนะ นี่เป็นตัวไทย เบอร์14เหมือนกัน เบอร์14ขายนี่ จะบอกดีกว่าเดี๋ยวหัวมันจะเสีย จะบอกเบอร์14ครับ ขายออกเดี๋ยวดู นะมันออก นี่ เห็นครับ นี่มันออกแล้ว ดำคลือนะครับน้ำมันดู เกาแล้วครับ น้ำมันดำคลือวิธีการทาย คลายตัวนี้ออกเลย รูระบาย เดี๋ยวเขาจะติดเคียงแล้วก็ยกร้อย เอียงข้างนะครับเพื่อน้ำมันมันลิงลงมันไหลลงเร็วหน่อย ใครมีวิธีที่ง่ายก็นี่ก็ คอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ ว่าเปลี่ยนจะได้ง่าย ผมก็ยังบอกเก่งเนาะ ก็ พอ ทำได้นะอ๋อ ก็จะไม่ยาก คือพอ นี่ ในระหว่างที่รอน้ำมันออกนะครับ น้ำมันที่เขาใจเนาะผมก็ใจนี่ครับ ใจ น้ำมัน แม็กนะครับ แม็กมาอย่างมั่วผมก็อ่านเป็นน้ำมันเกียร์ครับ GL5 นะครับน้ำมัน GL5 เบอร์90เนาะที่ใส่นี่นะข้างหน้านะ ใส่เบอร์90ถ้ารถไถเก่าอย่างมันหลวมหรือว่าซีลมันหัวมันกัดลองใจ เบอร์140พอก็ได้นะ ลองเอาเบอร์140เข้าเติมดูแต่มันจะนืดน้อยเนาะ เบอร์140โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูข้างอันนี้เราเปลี่ยนข้างเดียวกันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปดูข้างเนาะโอเคครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาถอดทำข้างเนาะไอ้มันจะถอดเรามาคลายน็อตทำข้างอีนี่ มาดูกัน เทคนิคผมนะครับ เทคนิคผมนะครับนี่เนาะเดี๋ยวเรามา สตาร์ทรถแล้วเรายกร้อย มาดูเทคนิคกันผมเลย นี่นะยก เอาไปมีดดันหน้าดันสุดเลย นี่ครับ นี่นะ ให้มันโยกได้ นี่ครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะค้างอยู่หั่น จะหื้อดีแหมน้อยก็เอาอย่างมาฮองใบมีดให้มันยกสูงแหมนะครับ ตัวนี้ก็ได้ละ นี่ให้มันเอียงนี่ แล้วก็นี่เห็นปะ เอาบล็อก บล็อกเนาะ บล็อกนะ เออ จะบล็อก ก็บล็อกเหมือนกันนะ ก๊อกแก๊ก ฮ้องก๊อกแก๊ก ขายตี้เก่า เดี๋ยวตี้เก่านะ ตี้ใหม่ จุดเดิม อุ้ย ยัง โอ้ เข้าแหม เตรียมมา แบบเก่า วางรอเอาน้ำมันออกหมด ถ้าจะหื้อดี เฮาน้ำมันโซล่าเนาะ น้ำมันตี้ใจ๊รถใหญ่ ใจ๊รถไถเฮาเนี่ย เฮาเอามาหน้อย เทลงอันนั้นนะ เทลงฮูเติมมันเนาะ เทลงไปแล้วก็ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง คือว่าเหมือนล้างเศษเหล็กไง ตี้มันไหลออกมาเหมือนจีมดเนาะ มันตึงเหมือนจีมดอยู่แล้ว มันตึงค้างอยู่นะฮั่น มันจะตกอยู่ดุมน้ำปื้นนะ ไอ้เศษเหล็กนะ ตี้เฮาล่องแล่งล่องแล่งมันก็ดีอยู่ หื้อมันออกมาหื้อหมดเนาะ มันจะบ่ได้ไปขัดเฟืองเฮา มันบ่เปลือง บ่เปลืองเฟืองเฮานี่ เฟืองเฮามันครบ ครบ ครบกั๋น เศษเหล็กมันตึงมีอยู่แล้ว เอาโซล่าเขาล้างหื้อหน้อย แล้วก็ล่องแล่ง แล้วก็ถ่ายออกมา จะเก่าเนาะ ยังจะเก่าเนาะ นี่ก็เป๋นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็เอามาบอก เอามาแชร์ความฮู้หื้อได้ฟังกั๋น ไป เดี๋ยวไปดู มา ต๋อนนี้น้ำมันเฮาก็เทออกมาหมดแล้วเนาะ ดู เต็มเลยครับ ดำคลึ ซีนบ่ฮั่วนะครับ ของผม มา ต๋อนนี้เดี๋ยวเฮาไปใส่น็อตก่อนเนาะ ตี้เฮาคายออก ตี้เอาน้ำมันออกเนาะ เอาน็อตใส่ขันหื้อเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำมันใส่ ไป เดี๋ยวไปดูกั๋น ไปดู มา นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเฮาขันน็อตนี่ก่อน เดี๋ยวเฮาถ่ายออกเนาะ ถ่ายน้ำมันออก มันจะได้หุบ โอเค ต๋อนนี้จะเป๋นรูวัดน้ำมัน ถ้าสมมุติว่าน้ำมันมันพอดีนะ เฮาเติมหื้อมันล้นออกมาหน้อย ถ้าเติมหื้อมันล้นออกมาหน้อยปุ๊บ เฮาก็ขันน็อตเลย ขันน็อตปุ๊บ แล้วเฮาก็เติมหน้อย เผื่อไว้ เผื่อมันจึมมันฮั่วนี่นะ สักติ๊ดเฮาก็เช็คแหมรอบ นี่คือก๋านบำรุงรักษาอย่างดี ตั๋วนี้เป๋นตั๋วเติมนะ เป๋นรูระบาย เอ้ย ผมดึงออก นี่ ถ้าของใผยังบ่มีนะ ไปเจาะฮูเลยนี่ เจาะฮูแล้วก็เอาเซาะฮูหยังก็ได้ เนี่ย เอาเหล็กเป็นหูเนาะเสียบแล้วก็เชื่อมเลย ระบายแล้วเอาสายยางเอาอย่างใส่ จบ ป้องกันซีลรั่ว ซีลนี่จะส่วนน้อยนะครับจะรั่วก๋วยเตี๋ยวถ้าสมมติ ถ้าไข่บนเนี้ยก็ได้ก็ลงมันถ้ามันนะ กับมันลงมาเปิดเอาลมออกเนาะถ้าออกปุ๊บมันจะดันเดี๋ยวสินนี่หัวนี่เห็นปะ สินพอตั้งพอนอนเนี่ยมันดัน จะได้มันมีลมอาจจะได้หู มันก็บ่หูเนาะ มันถึงมีลมนะโอเคนี่ตีเติม โอเคเนาะไปเดี๋ยวมาเติมมาเลย เฮ้ยขันน็อตก่อนนะเดี๋ยวน้ำมันออกโจะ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 ตายอะ ไปเลยขั้นตอนการเติมละ ตอนนี้ก็ขันน็อตไล่ขันน็อตขันอย่างเรียบร้อยละ เดี๋ยวน็อตตัวนี้น็อตที่เขาเช็คนี่ ขันไปก่อนใส่ไปก่อนไม่ต้องขันเดี๋ยว เขาเอาไว้เช็คเนาะ ลืมบอกไปโอเคเวลาเติมน้ำมันนะผมจะบอก ใจเย็นๆเวลาเขาเติมน้ำมันนะใจเย็นๆ เพื่อมันจะ อะไรอย่างก็เขาห้องว่า เพื่อน้ำมันมันจะไหลไปฟังลายพุ่นนะใช้เวลาสัก มันจะไหลผ่านมันมีดุ้มอยู่กลางเนาะดุ้มเรามีเฟืองด้วยหมู เรามีใบสีอยู่ตรงกลางฮะมันจะคบกันเพื่อจะขับเผาหน้าเนาะ มันจะน้ำมันไม่ไหลผ่านท่าน จ้าน้อยเพราะว่ามันมีความหนืดของน้ำมันเนาะ เป็นน้ำมันเกียร์ นี่ ใจแนะนำใจ GL5 โอเค ใจประมาณ5ลิตรนะครับใส่ไปก่อน แล้วก็ วัดดูมกำถ้ามัน ขาดจะได้ก็ซื้อมาเติมอย่างน้อยนี่โอเคเนาะ ซื้อมาไว้ทันเถอะมันถึงได้เติมมันถึงมีแห้งน้อยนะถ้าซีลหัว ซีลได้หมูเนี่ยสำคัญสอบหัวเร็วเพราะว่ารอบตั้งหน้ามันจัดกว่าข้างหลังโอเคก่อน โอเคครับไปเรามาเติมมาเลย มาตอนนี้ก็ เติมมาแล้วเนาะน้ำมันมันไหลไปตันก็ยกน้อย คือมันไหลไปฟังลายไปเร็วๆหน่อย ตอนนี้น้ำมันมันสะอึกสะอากออกนี่ เติมไปก่อนเลย5 ลิตร เพื่อมันไหลไปปุ่น แล้วก็มีเขาก็ปล่อยสัก ถ้ารถบ่ได้ใจการเดี๋ยวเขาก็ พวงมาเจ้าก็ได้เขาก็มาปัดพร้อมกันแล้วก็เติม เพื่อมันจะเซ็ตคงตีนะ ถ้าสมมติเขาเห่งยากการเขาก็ไปยากการกันสักกำ เขาก็วัดดูสักชั่วโมงเนี่ยอะก็วัดดู แล้วก็เติมแบบ เติมมาจนมันล้นออกมาน่ะทนเพี้ยๆอย่างนี้ อันนี้ยังมาเห็นเผาเนาะเพราะว่าน้ำมันมันหนักอยู่ ล้อมันไหลไปฝั่งไร นี่เนาะ เดี๋ยวรอมันเซ็ตตั๋วสักกำ เดี๋ยวผมไปหื้อดูแหมกำ มาหื้อมันเห็นหลังเพลาน้อยนี่ หมอกมันท่วมหลังเพลา โอเคครับ มา ต๋อนนี้ก็รอมาสักพักแล้วเนาะ ผมก็รอมาสักพัก หื้อน้ำมันมันไหลไปฝั่งปุ้น น่าจะเซ็ตคงตี้ละ บ่คงตี้แล้ว แหมน้อยอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเช็คน้ำมันหื้อดูว่ามันต้องเป๋นลักษณะใดถึงจะพอดี นี่เนาะ คลายออก พอน้ำมันมันไหลก่อนนะ นี่ครับ นี่คือว่าจุดพอดีของมัน มันจะประมาณนี้พอดีเลย น้ำมันนะ แต่นี่ผมเติมเผื่อไปหน่อย เติมไปหั้นนะครับ เผื่อไปหั้นนะ ดีสุดอะ นี่คือว่าโอเคละ ทำงานได้ ลองโทรมาเจ้าเขาเช็คแหมกำ เผื่อน้ำมันมันไหลไปไหลมา ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนาะ ไล่ขันให้หมดนะ จะเปิ้นหื้อมันหลวม น้ำมันมันจะจึม สังเกตได้เลย นี่เฮาก็ปิดฝาไว้ เวลาเติมก็หื้อมันเห็นหลังเพลาหน่อย หมอกล้นเพลานะ เพลานอนเนี่ย หมอกล้นเพลานอน มันยังมีเพลาอยู่ในเนี่ย นี่นะครับ ใผบ่ได้แป๋งอะ ไปแป๋งมาเหีย ตั๋วนี้นี่ ก็นี่นะ ตั๋วระบายอากาศเนาะ ก็สายหยังก็ได้มาใส่ ยาวหน่อยก็ได้ ยากเนาะ ใส่ไว้ เพื่อเป๋นก๋านเปลี่ยนซีลมันฮั่ว โอเค โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ได้ความฮู้กั๋นไปเล็กๆ น้อยๆ นะ เดี๋ยวมีความฮู้หยังก็จะเอามาแชร์หื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ฮู้กั๋น โอเคครับ โอเคครับ ยังไงก็จะใดก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ เอาไปหื้อคนอื่นได้ฮู้กั๋นนะครับ โอเคนะครับ ฝากตวยนะครับ คลิปนี้ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอเค ไว้ติดตามกั๋นคลิปหน้า โอเคครับ ขอบคุณครับตี้เข้ามารับชม โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ